เนี่ยคนนี้เขินตลอดเลย
เออเมื่อไหร่มึงจะไม่ให้แฟนมึงเข้ามาเลยให้มึงอย่างเงี้ย ไม่
เฮ้ย
เออเอวี่เอวี่อะไรนะ
ถึงไม่รอค่ะ
Everyone.
Afternoon เออ ชีเล่ ครูดำหรือกล้องดำ ถ่ายทำไมอ่ะ ครูตริ้วช่วยคิดคำถามดิ เซมนาฮะ วันนี้จะ <laughs> อ๋อวันนี้มาสัมภาษณ์เรื่องอะไรครับ มันคาบแรกนักเรียน
เรียน หนังสือกัน สอนหนังสือ
โอเค เดี๋ยวไปสัมภาษณ์นักเรียนกันดีกว่าครูตริ้วมา ที่เข้ามาเรียนภาษาอังกฤษเพราะอะไรครับ อยากมีผัวฝรั่งพูดไป
โดนบังคับค่ะ
โดนบังคับไม่จริงเลย
นักเรียนตอบดีๆค่ะ
How are you?
I'm good.
เออ
What's your mother name?
แม่มึงชื่ออะไร
อ๋อชื่อ
Oh, okay. Do you have boyfriend?
No.
Okay.
ไม่ค่ะ
My name is Mook.
อืม My name is มุกไข่มุกไป So sit down. กูแปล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  <coughs> Today we have learned to about this. <laughs> วันนี้จะมาเรียนกันเรื่อง school school แปลว่าอะไร ดีมากตบมือ วันนี้จะมาเรียนเรื่อง vocabulary
คำศัพท์
ดังๆอืมถือไม้ด้วย
คำศัพท์ คำศัพท์นะคะ
โอเค คำศัพท์แรกที่เราจะเรียนกัน about school
เกี่ยวกับโรงเรียน
โอเคนี่นักเรียนเก่งตบมือ
เอาไปเลยครึ่งคะแนน ศูนย์จุดห้า
คำศัพท์แรก school แปลว่าอะไร โอเค คำที่สองใครตอบได้ยกมือนะ อะไรอะ
เอาพูด
<laughs> teacher ยกมือ ตบมือ
มาต่อไปเลย
ต่อไป student คนนี้เก่งนะ
คนที่เก่งมากค่ะตบมือ เฮ้ยต่อไปมันจะได้โทรศัพท์จะได้โทรศัพท์จะตบเลย
ต่อไป book
อืม
ต่อไปอะไรดีอะคุณเต้วคิดนะ
เอาเลยกูไม่รู้
เอาดิ
อุ้ย กูไม่รู้
ลอง
อืม beautiful อุ้ยบ้า
แนะนำตัวตอนอยู่โรงเรียน
Yes
เรื่องที่ดี
เดี๋ยวจะเอาไม้ให้แต่ละคนนะคะนักเรียนทุกคน
ไม่เดี๋ยวจะ example
อ๋อ ตัวอย่าง
ใช่ โอเค เอาไงดี
เหมือนกันแนะนำตัวสิ
The first
อืม
พูดสิแปลสิ
อย่างแรกนะคะทุกคนอ่ะ
โอเค Good morning everyone. I'm กิตภัคไข่ทอง
อะไร อ๋อ
มันเป็นแปล
อ๋อ ห้ามเอาไม่
โอเค เอาใหม่ Good afternoon.
สวัสดี
I <coughs> am กิตภัคไข่ทอง
ฉันชื่อกิตปักไข่ทอง
You can call me Chxmp.
คุณสามารถเรียกฉันว่าแชมป์
I'm studying in grade eleven
ฉันเรียนอยู่ชั้นม ห้า
in English major.
ในเออังกฤษ
ใช่ Thank you.
เออ yes thank you
อ่ะลอง
เฮ้ยพอแล้วเอาให้มันแนะนำตัวกันเลย
อ่ะลองสัมภาษณ์ อ่ะลองลอง แนะนำตัว introduce yourself.
Good morning.
Afternoon แล้วอีเนี่ย นี่มันบ่ายแล้วกูพูดผิดกูขอโทษ
Good afternoon, everyone. My name is สุรชดาพรคำสาว
Good afternoon, everyone. My name is Orawan Sittiso.
โอเคเก่งมากแค่นี้ก่อน
เออได้ได้ อ่ะส่งไม้ให้
อ่ะมาขอเที่ยวเจให้มัก
Good afternoon.
โอ้ยแล้วแค่ครับย่านไม่สลัดเหรอ
Good afternoon. My name is ชุติการพิรัส Good afternoon. My name is Viada สุขัน
แค่นี้แหละโอเค
อุ้ย
Good afternoon เอ้ย โอ้สวัสดี แนะนำตัวแนะนำตัว
Good afternoon everyone.
Good afternoon,
Everyone.
everyone.
วันอาทิตย์
My name is
My name is นภัส สิทธวัฒน์
นี
เอ่ อเก่งกว่ามึงอีกขาย
นักเรียนเก่งมากเลยนะครับ เก่งมากเลยทุกคนเลยเนี่ยตบมือตบมือให้นักเรียนหน่อยเดี๋ยวตบมือ นักเรียนเก่งมาก วันนี้ก็จบคลาสเรียนเนาะคุณตริวเนาะ หัวหน้าบอก โอเค บอกเอา ไป วันนี้สัมภาษณ์นักเรียนครับ รู้สึกไงครับ พูดให้มันชัดรู้สึกไงครับ
รู้สึกว่าไม่มีประโยชน์เลยค่ะไม่มีประโยชน์เลยค่ะ
คนนี้เก่งคนนี้เก่ง
ว่าครูติ้วไม่ควรเป็นครูค่ะ
คุณติวกูออกจะสวย สัมภาษณ์หนะครับ รู้สึกไงครับ
รู้สึกว่า น่าอายมาก
เด็กคนนี้ตัวหลุดเลยเด็กคนนี้